สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่กิฟต์กิติกาปัจฉิมนะคะ นักวิทยาศาสตร์คนเก่งของเรา พี่กิฟต์คะ นักวิทยาศาสตร์คืออะไรคะ
ค่ะเอ่อนักวิทยาศาสตร์นะคะคือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นสาขาที่มีหลาย สาขามากก็จะมีสาขาวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์กับวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ก็ได้แก่ชีวะฟิสิกส์เคมีสถิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็จะเช่นอัญมณีและเครื่องประดับเอ่อเอ่อ food sci วิทยาศาสตร์อาหาร เอ่อวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายวัสดุศาสตร์ โพลิเมอร์และสิ่งทออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยความก้าวหน้าของอาชีพเนี้ยของนักวิทยาศาสตร์นะคะ พอน้องๆเรียนสาขาพวกนี้มาแล้วเนี่ยเขาสามารถต่อยอดในอาชีพเขาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสิ่งสำคัญที่เราได้จากการกระบวนการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ว่าเราได้องค์ความรู้จากการที่เราไปเรียนคณะนั้นๆการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เราเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรจากสิ่งที่เราเห็นทำให้เรามีกระบวนการคิดอะค่ะคือการที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างเราต้องมองเห็น ตั้งสมมติฐานว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็แก้ปัญหาเพื่อที่เราจะได้รู้คำตอบเนี่ยค่ะ
และพิสูจน์ให้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าน้องๆอะค่ะเขาสนใจอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ น้องๆต้องเรียนสายอะไรมาแล้วไปต่อคณะวิชาอะไรต่อคะ
ค่ะ ค่ะก็น้องๆก็ต้องเรียนสายสามัญนะคะม สี่ ม ห้า ม หกแล้วก็เลือกเข้ามหาวิทยาลัยเอ่อคณะวิทยาศาสตร์แล้วแต่ละคณะเนี่ยค่ะมันก็จะพอเรียนปีหนึ่งเข้าไปทั่วไปนะคะปีสองก็จะให้เลือกสาขาวิชาอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าบางมหาวิทยาลัยก็จะเลือกได้ตั้งแต่ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเลย
ความน่าสนใจของอาชีพนี้ค่ะ นอกจากจบออกมาแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองนะคะ น้องๆสามารถทำอะไรได้บ้างเป็นนัก
ค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าจะทำอะไรต่อยอดจากนั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะคือการที่เราเรียนพื้นฐานวิทยาศาสตร์เนี่ยเราได้รู้ พื้นฐานของสิ่งเหล่านั้นอะอยู่แล้วเนี่ยค่ะเป็นข้อได้เปรียบของเราเราสามารถมาประยุกต์ใน ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นยางพาราค่ะเรามีวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วการที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีข้อมูลความรู้แล้วก็ประยุกต์เป็นค่ะเราก็จะสามารถนำ ผลผลิตเหล่านั้นนะคะมาประยุกต์ต่อเพื่อทำให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจได้ดีเลย
อ๋อ ก็มองแล้วก็คือนอกจากองค์ความรู้เพียวๆของเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยสามารถประยุกต์สร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างนวัตกรรมเกิดขึ้นได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มีวิทยาศาสตร์สาขาใหม่ๆนะคะเช่นอัญมณีและเครื่องประดับวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสาขาวิชาที่น่าสนใจปิโตรเคมีและโพลิเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะธรณีวิทยา น่าสนใจหลายสาขาเลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องๆอะค่ะถ้าเกิดเขาสนใจเนี่ยเขาควรจะหาข้อมูลระหว่างเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ถ้าน้องๆสนใจน้องๆก็ต้องหาข้อมูลในแต่ละสาขาวิชาสมมติว่าเออสนใจด้านอัญมณีเราก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะว่าสาขาอัญมณีมีให้เลือกกี่สาขาย่อยรู้สึกว่ามันจะมีเรียนอัญมณีเป็น pure อัญมณีนะคะเรียนพื้นฐานของสารนั้นเรียนการบริหารมันแล้วก็เรียนการผลิตมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากให้พี่กิฟต์อะค่ะฝากอะไรถึงน้องๆที่เขาสนใจอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หน่อยสิคะ
ค่ะก็น้องๆที่สนใจนะคะพี่ว่าคณะวิทยาศาสตร์นะคะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นว่าต้องไปตั้งทำการทดลองในห้องแลบก็คือประเด็นสำคัญก็เลยคือการเรียนวิทยาศาสตร์คือสอนให้เราได้ได้คิดนะคะได้คิดแล้วก็ได้ ค้นหาความจริงมันแล้วก็มีกระบวนการคิดนะคะทำให้เรามีกระบวนการคิดจริงๆ
ค่ะได้ค่ะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ เอ่อความรู้จากพี่กิฟต์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในอนาคตขอบคุณพี่กิฟต์มากค่ะ
ค่ะ